คนไทยไม่เหมือนชาติใดในโลก ยามสงครามกับเขมร ทุกคนต่างสมัครสมานสามัคคี เพราะมีศัตรูคนเดียวกัน แต่พอเสียงปืนสงบลง ก็กลับสู่โหมดเดิมของคนไทยที่แท้ทรู คือหันมาแง้มน่องกันเองฝุ่นตลบ ฮีโร่ชายแดนอย่างกันจอมพลังเวลานี้ ตอนนี้ต้องกลายเป็นฝ่ายตั้งรับศึกในจากคนไทยด้วยกัน นำโดยไอซ์รัชนก สสสาวสวยปากกล้าจากพรรคประชาชน ขณะที่โลกโซเชียล ฝ่ายกองเชียร์ของไอซ์ก็ตามรุกไล่กันจอมพลังกันมันปาก โดยกลุ่มพรรคประชาชน เจาะเข้าช่อง แล้วรุมโจมตี ตรงที่สายสัมพันธ์ระหว่างเขากับร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่า รองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ มีการขุดคลิปร้อยเอกธรรมนัสเป็นเจ้าภาพงานแต่งให้กับกันจอมพลัง นำมาสู่คำแซะที่กลายเป็นไวรัลคือบะหมี่มีแป้งเป็นส่วนประกอบหลัก บะหมี่หมายถึงกันจอมพลัง เพราะเขาเป็นพ่อค้าขายบะหมี่รถเข็นมาก่อน รัชนกแซะกันจอมพลังวันละ3เวลาก็คงเป็นยุทธการที่ต้องการจัดหนักไปถึงธรรมนัสให้หน่วมนั่นเอง ถามว่าบทบาทของกันจอมพลังที่ระดมความช่วยเหลือไปยังแนวหน้าชายแดนไทยเขมรเป็นเรื่องที่ดีหรือไม่ ก็ต้องบอกว่าดีแล้วที่ทำดีกว่าใครๆ เพราะในยามสงครามการรวมน้ำใจคนไทยเพื่อส่งความช่วยเหลือไปอย่างรวดเร็วทันใจยอมช่วยให้ทหารไทยมีความได้เปรียบเพิ่มขึ้น มีกำลังใจมากขึ้น ที่บรรดากองเชียร์ของกันตอบกลับนักการเมืองที่ตามต่อแยกันว่าดีแต่พูดดีแต่ด่าแต่ทำงานไม่เป็น ก็เป็นการวิจารณ์ที่เข้าเป้าเพราะภาพลักษณ์ของสสพรรคส้มทุกวันนี้ สังคมก็ยังไม่เชื่อมือว่าจะมีการบริหารประเทศที่ดีจริง และดูเหมือนว่าพรรคส้มก็รู้ศักยภาพของตัวเองอยู่เช่นกันว่าเป็นเหมือนที่โดนสังคมวิจารณ์ ขนาดมีโอกาสที่จะเป็นรัฐบาลกุมชะตากรรมประเทศด้วยตัวเอง ก็ยังไม่กล้าพอที่จะแสดงความสามารถให้โลกรู้ว่ากูของจริง พวกเขากลับโยนโอกาสนั้นทิ้งไป ยอมไปนั่งร้านให้พรรคภูมิใจไทย วันๆโฟกัสแต่การแก้รัฐธรรมนูญ ไม่โฟกัสการแก้ปัญหาปากท้องประชาชน ขณะที่การเลือกตั้งตาม MOA ที่เซ็นกันไว้ ก็รออยู่ในอนาคตไม่ไกลใดๆเหล่านี้อาจเป็นสาเหตุให้สสพรรคส้มต้องเร่งเครื่องโกยคะแนนความนิยมคืน โดยล็อกเป้าเป็นแป้งกับบะหมี่โดยกันจอมพลัง แม้จะมีพลังเยอะแต่ก็มีจุดอ่อนแยะ ทั้งนี้บทบาทของไอซ์รัชนกในการตรวจสอบขุดคุยกันจอมพลัง เรื่องเงินบริจาคและอื่นๆ ก็ถือว่าสมควรกระทำเช่นกัน หากกันจอมพลังมีความโปร่งใส เป็นทองแท้ไม่กลัวไฟ ต่อให้ร้อยไอซ์ก็ทำอะไรเขาไม่ได้ ซึ่งบทบาทกาวาวเป็นดาวสภาของไอซ์รัชนก คนที่พลอยร้อนตามกันจอมพลังไปด้วย ก็อาจจะเป็นวันอยู่บำรุงคู่แข่งร่วมเขตบางบอน อย่างไรก็ตามไอซ์รัชนกก็ใช่ว่าจะไม่มีจุดอ่อน เธออาจเคารพบูชาในสิทธิมนุษยชน จนต้องโดดออกมา เปิดศึกทำสงครามตัวแทนให้สวอังคณานีรภัยจิต หลังจากนางอังคณาโดนจัดการจากทุกสารทิศจากกรณีออกโรงขวางแนวทางสงครามเสียงผี แต่ก่อนจะมายืนจุดนี้ ไอซ์รัชนกสร้างตัวตนมาจากเป็นจอมบูลลี่คนทางโซเชียลอย่างไม่ค่อยมีจุดยืนเคารพสิทธิมนุษยชนสักเท่าไหร่ โดยเฉพาะการขยันโพสต์ข้อความหมิ่นเหม่ต่อสถาบันเบื้องสูงโดยลีลาชั้นต่ำใช้ภาษาเถื่อนสุดขั้วซึ่งเรียกยอดไลค์ยอดผู้ติดตามได้มากมายจากกลุ่มคนที่ชอบแนวทางตลาดหลวง จนเธอโดนคดี 112 และพรบคอมพิวเตอร์ติดตัวในเวลานี้ศาลชั้นต้นพิพากษาจำคุก 6 ปีไม่รอลงอาญาเมื่อปี 2566 ซึ่งน่าเสียดายบทบาทเด่นของเธอในการตรวจสอบทุจริตสไตล์จิกกัดแสบสันของเธอณปัจจุบันนี้ดันต้องมัวหมองเพราะพฤติกรรมสร้างตัวตนในอดีตซึ่งอาจทำให้เธอติดหล่มชีวิตในอนาคตได้